ก็ย้ายจากที่อยู่ข้างบุญตะกันเนาะแล้วก็พอโควิดรอบสามเนี่ยก็ต้องอพยพครับก็เลยย้ายไปอยู่ที่บ้าน
อ๋อ อืม ค่ะ
พอย้ายไปอยู่ที่บ้านมันก็เริ่มต้องปรับกับสถานที่ใหม่เนาะ
อา
เหมือนว่าพื้นที่นั้นเป็นยังไงนะครับก็เริ่มมีหนังสือประเภทของหนังสือเด็กเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าบางครั้งก็จะมีเด็กเข้ามา
ค่ะย้ายนี่คือ
อืม
ที่บ้าน
วิ่งสายสนามบินนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เส้นนั้นก็จะติดถนนเส้นนั้นครับ
ค่ะนักอ่านที่ตามไปจากหาดใหญ่นี่ก็ต้องรักกันจริงมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่ก็ไปกันหลายคนนะเออบางท่านก็มาจากกรุงเทพครับโอ้ตามไปถึงโน่น
จริงเหรอ <laughs> เออ อ๋อค่ะทีนี้เดี๋ยวนะคะ
อืม
ครูเช็คเข้าใกล้ไมค์นิดหนึ่งเดี๋ยวเสียงจะเบา
ครับผมอืม
วันกิจกรรมที่เราจะคุยกันในแลบ้านแลเมืองนี้นะคะจะเป็นเรื่อง ชวนอาสาสมัครเป็นเรื่องการจัดดอกไม้สำหรับเยียวยาใจผู้ป่วยที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ
อืมครับ
อันนี้มันเริ่มต้นจากตรงไหนคะกิจกรรมเนี้ย
อืมครับคือปกติ
ทั้งแนวคิดด้วยทั้งเริ่มต้นนี่มันเป็นไปเป็นมาเป็นมาเป็นไปยังไงคะ
<laughs> เออ อ๋อจริงแล้วที่มาที่ไปนี่ไม่ได้เริ่มจากผมนะ
อ้าวเหรอคะ
เออใช่ใช่คือเริ่มผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าที่หาดใหญ่เนี่ยก็จะมีหลายคนที่มาเรียนจัดดอกไม้กับผมเนาะ
อา ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ก็เลยว่าโอ้สมมติถ้าเราไปจัดที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เนาะ
ศักยภาพในการดูแล
ในสถานพยาบาล
สุนทรียภาพการดูแลในสถานพยาบาลนะคะอ๋อ
ใช่ใช่ที่ตั้งชื่อนี้ก็คือเพราะมองว่าเวลาที่เรานึกถึงโรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นที่ที่ให้คนได้หมดความทุกข์เนาะแต่ว่าเวลาที่เราไปถึงโรงพยาบาล
ค่ะ เราไม่มีความสุขอะค่ะมันไม่
เราก็มีความสุขใช่ครับด้วยสถานที่อะไรแบบเนี้ยครับเออ่
<chuckles> ใชๆ
ด้วยโรง ก็เลยคิดว่า ไอ้ การจัดดอกไม้นะมันก็น่าจะเป็นอันหนึ่งที่มันสร้างบรรยากาศของการเยียวยาได้นะครับเพราะว่าผมตอนที่ผมอยู่กรุงเทพเนาะผมก็ไปเป็นอาสาสมัครจัดดอกไม้ในโรงพยาบาลนะครับก็ตอนเช้าเนี่ยก็จะตื่นแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลทางเลือกเนาะเป็นโรงพยาบาลของ
อืม อืม
มูลนิธิ MOA ครับคือเขาใช้คือนอกเหนือจาก
อืม
รักษาตามแผนปกติเนาะกับแผนทางเลือกเลยนะครับเขาก็จะมีใช้ความงามในการเยียวยาด้วยเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วยก็รู้สึกสดชื่นแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยคิดว่า ถ้าเราจะพัฒนาอาสาสมัครที่หาดใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็อาจารย์ตุ่มก็
อืม ค่ะ
เสนอโครงการมาเนาะผมก็เลยก็เห็นด้วยก็เลยว่า
เพราะของอาจารย์ตุ่มอาจารย์ในวันนี้เนี่ยท่านก็จะถ่ายรูปลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวบ่อยๆ
อ่า ก็เลยว่านั้นเรามาพัฒนากลุ่มอาสาสมัครกันดีกว่ามากลุ่มอาสาสมัครก่อนตอนเนี้ย
สถิติก็วันอาทิตย์วันจันทร์
วันอาทิตย์กับวันจันทร์ครับ <coughs> ก็คือก็ใครที่สนใจเนาะก็สมัครในเพจของร้าน
อืม
Green Book Cafe and Space ได้นะครับ
อืม
ก็จะมา เรียนรู้วันหนึ่งหรือว่าทั้ง2วันก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือหลังจากที่เรียนรู้เรื่องการจัดดอกไม้เนาะ
ค่ะ
ก็ จากนั้นเราก็ไปจัดในสถานที่จริงกันครับ
อ๋อ
ไปจัดสถานที่จริงซึ่งวันนี้ผมก็ไปดูสถานที่จริงที่โรงพยาบาลหาดใหญ่มานะ
อา
ในหอผู้ป่วยดูแลประคับประคองนะครับ
อืม
ก็คิดว่าก็ ก็เข้าไปแล้วก็ถ้ามีดอกไม้เนี่ยน่าจะดีมากๆเลยนะครับ
อืมอืม
สดชื่นมีธรรมชาติเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของการดูแลรักษาเนาะ
อืม อืม
มันสร้างการเยียวยาจิตใจได้ยังไงบ้างนะครับ
อ๋อนะคะแล้วแต่ว่าตอนที่อาจารย์ตุ่มอาจารย์วณิชชวนแล้วก็คิดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องไปประสานกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ถูกไหมคะ
อืม อืม
ค่ะแล้วจะอยู่ส่วนไหนของอาคารหรือส่วนไหนของเป็นหอผู้ป่วยไหนคะ
อืมผม